สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคโนโลยีเกี่ยวกับการเกษตรที่ยังไม่มีใครคิดค้นขึ้นนะครับ เทคโนโลยีนี้เป็นเพียงแค่ความคิดของผมและยังไม่ถูกสร้างขึ้นจริง เชื่อว่าเกษตรกรหลายคนคงเบื่อกับปัญหาแมลงศัตรูพืชกัดกินผลผลิต หรือฝนที่ตกจนพืชได้รับความชื้นมากเกินไป หรือแสงแดดที่แรงเกินจนพืชตาย วันนี้ผมขอแนะนำแคปซูลปลูกพืช ด้วยแคปซูลนี้เราจะสามารถควบคุมอุณหภูมิภายในแคปซูล ได้ทำให้เราสามารถผลิตผลผลิตได้ตามที่ต้องการ และเนื่องจากแคปซูลเป็นระบบปิด จึงทำให้ไม่มีแมลงพืช ศัตรูพืชอีกด้วย